สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฑิตฐิตา มหาจันทร์ จากกลุ่มตัวแทนคุกกี้มัมหมีจะมานำเสนอ PowerPoint ค่ะ คุกกี้เพื่อคุณแม่จากเมล็ดขนุน ข้อมูลสถานที่ฝึกงาน สาขาเอกทวีคูณ รหัสร้าน 09111 อธิบายกลุ่มลูกค้าของร้าน ฝึกงานปฏิบัติการ 1. กลุ่มคนที่ชอบกินคุกกี้ 2. กลุ่มคนที่รักสุขภาพ 3. กลุ่มคนท้อง กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มที่ 3 มีอายุตั้งแต่ 6 ถึง 60 ปี ทุกช่วงอายุมีรายได้ตั้งแต่ 0 ถึง 15,000 บาทต่อเดือน เป็นคนที่ชอบดูแลสุขภาพ และมีความสนใจชอบทานคุกกี้ การกำหนดกิจกรรมที่กลุ่มเป้าหมายต้องการที่จะทำ กิจกรรมที่ 1 การกินอาหารที่มีประโยชน์ กิจกรรมที่ 2 ออกกำลังกาย กิจกรรมที่ 3 การทำสมาธิให้จิตแจ่มใส สรุปประเด็นปัญหา จากในช่อง Pain Point การสัมภาษณ์กลุ่มเป้าหมาย ปัญหาข้อที่ 1 คือ ช่องทางการชำระเงินน้อย ปัจจุบันกลุ่มเป้าหมายแก้ไขโดยวิธี เพิ่มช่องทางการชำระเงิน เช่น บัตรเครดิตชำระผ่านออนไลน์ เพิ่มช่องทางการเก็บปลายทาง เพิ่มระบบหักเงินอัตโนมัติในบัตรเครดิต ปัญหาข้อที่ 2 คือไม่มีช่องทางการติดต่อ ปัจจุบันกลุ่มเป้าหมายแก้ไขโดย เพิ่มช่องทางในการติดต่อ สร้างแฟนเพจสำหรับการติดต่อและแจ้งปัญหาสินค้า สร้างเบอร์โทร ปัญหาข้อที่ 3 คือไม่มีการรีวิวสินค้าและสินค้าได้รีวิวไม่ดี ปัจจุบันกลุ่มเป้าหมายแก้ไขโดยวิธี จ้างคนทำโฆษณาฝีมือดี และจ้างนักแสดงมารีวิว ปรับปรุงสินค้าการรีวิวใหม่อีกครั้ง ทำสินค้าให้มันดีขึ้น แก้จุดตรงสินค้ารีวิว How my we 1. ไม่มีข้อมูลสินค้า เป็นไปได้ไหมที่เราจะเพิ่มข้อมูลในสินค้าลงไป 2. สินค้าราคาแพง ทำไมเราไม่ลองทำสินค้าให้มันเล็กลง แล้วทำราคาให้มันถูกลงล่ะ 3. มีแต่สินค้าที่มีคอเลสเตอรอลกับน้ำตาลมากเกินไป ทำไมเราไม่ลองทำสินค้าที่ลดคอเลสเตอรอลกับน้ำตาลดู 4 ไม่มีเก็บปลายทาง เป็นไปได้ไหมที่จะเพิ่มเก็บเงินปลายทาง 5 ไม่มีการรีวิวสินค้า ทำไมไม่ลองจ้างนักแสดงมารีวิวสินค้าดูล่ะ กับทำโฆษณา ไอเดียที่สามารถแก้ปัญหาจากการสรุปประเด็น ไอเดียที่ 1 มีแนวคิดเป็นการใช้ ความหวานจากหญ้าหวานในส่วน ไอเดียที่สามารถแก้ปัญหาจากการสรุปประเด็น ไอเดียที่ 1 มีแนวคิดเป็นการใช้ ความหวานจากหญ้าหวานในส่วนผสมคุกกี้แทนน้ำตาล ไอเดียที่ 2 มีแนวคิดเป็นการออกแบบแพคเกจจิ้งให้มีข้อมูลของสินค้าที่ควบคุมและครบถ้วนมีความสวยงาม ไอเดียที่ 3 มีแนวคิดออกแบบสินค้าคุกกี้หลากหลายขนาด เพื่อให้ลูกค้าทุกคนสามารถจับต้องได้ อธิบายนวัตกรรมที่จะทำเพื่อแก้ไขปัญหา อย่างที่คุณผู้หญิงทุกท่านพบเจอปัญหา เวลาตั้งครรภ์หรือให้คลอดลูก อยากดูแลสุขภาพ แต่หิวบ่อย กินจุกจิก แถมอาหารโดยรอบมีคอเลสเตอรอลกับน้ำตาลสูง โภชนาการต่ำอาจจะส่งผลเสียกับคุณผู้หญิงทุกท่าน เราจึงคิดค้นสูตรคุกกี้ที่มีคอเลสเตอรอลต่ำ ที่ผสมของเมล็ดขนุนที่ช่วยขับนมโดยเมล็ดขนุนยังมีคอเลสเตอรอลต่ำ มีโปรตีนสูง พร้อมเกลือแร่และวิตามิน เรายังมีการเปลี่ยนส่วนผสมจากน้ำตาลเป็นหญ้าหวานเพื่อลดน้ำตาลในเลือดอีกด้วย ถ้าผลิตภัณฑ์ที่เราทำวางออกจำหน่ายทุกสาขาทั่วประเทศแล้ว คุณผู้หญิงที่รักสุขภาพหรือคนที่ต้องการดูแลลูกๆที่น่ารัก ได้เจอผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้ช่วยได้มากแน่นอนค่ะ สรุปคุณค่าที่ส่งมอบให้ลูกค้า 1. Newness ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าคลอดลูก หรือคนรักสุขภาพ 2. Customization ปรับเปลี่ยนสินค้าบริการให้มีลักษณะโดดเด่นของตัวผลิตภัณฑ์ และเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า 3. ดีไซน์ หลายครั้งที่ลูกค้ายอมจ่ายเงินมากขึ้น เพราะผลิตภัณฑ์นั้นมีการออกแบบที่โดดเด่น มองดูแล้วว่ามีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นจึงตัดสินใจซื้อ อะไรมันใช่ เป็นคุกกี้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ อะไรที่ยังไม่โดนใจ รสชาติและสีสันของผลิตภัณฑ์ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ มีคำถามสงสัย ทำไมแต่ละชิ้นถึงออกมาไม่เท่ากัน ต่อยอดได้ไอเดียใหม่ ทำให้รสชาติและรูปร่างของคุกกี้ดีขึ้น รูปแบบที่ปรับปรุงครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง สรุปการสัมภาษณ์ครั้งที่หนึ่ง และจุดเรียนรู้ จากการทดลองกับกลุ่มเป้าหมาย ครั้งที่หนึ่ง หลังจากที่มีการทดลองและสัมภาษณ์พบว่ารสชาติและสีสันของผลิตภัณฑ์ยังไม่เป็นที่พอใจ เนื่องจากผลิตภัณฑ์ยังมีรสชาติที่ยังไม่อร่อยถูกใจและสีสันยังไม่เป็นตามที่ต้องการของกลุ่มเป้าหมาย เปรียบเทียบแข่งขัน หรือสิ่งที่คู่แข่งขันมีได้ยาก รายการที่จะเปรียบเทียบ 1. ราคาสินค้า 2. ค่าจัดส่งสินค้า 3. ระยะเวลาในการจัดส่ง 4. ตกแต่งร้าน 5. พื้นที่สำหรับจอดรถลูกค้า ชื่อของกลุ่มคุกกี้มัมมี่ 25 33 มีป้ายหน้าร้านตกแต่งภายในสวยงามสามารถนั่งทานในร้านได้ มีพื้นที่จอดรถกว้าง จอดได้3 ชั่วโมง คู่เทียบ ฟ้าใสคุกกี้ 35 55 มีป้ายหน้าร้านแต่ไม่มีพื้นที่ให้สามารถนั่งกินในร้านได้ มีพื้นที่จอดรถแค่หน้าร้านชั่วคราว คู่เทียบ แบล็คคุกกี้ 45 54 ไม่มีพื้นที่ไม่มีหน้าร้านรับออเดอร์ร้านอื่นมาทำ ไม่มีพื้นที่จอดรถ คณะผู้จัดทำ 1. นายสิรดนัย สุพรมอินทร์ 2. นางสาวฑิตฐิตา มหาจันทร์ 3. นายทนุเดช พักดี 4. นายชนกชนม์ จันสี 5. นายวิชิต พันธุวงศ์ 6. นายอนุพงษ์ พันธ์ชมภู 7. นายวีรพัฒน์ บัวเงิน กลุ่มดิฉันขอจบเพียงเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ